ครับสวัสดีครับวันนี้ลงพื้นที่มาอัปเดตครับที่ดินถนนเลียบคลองสองครับผมอยู่ที่ถนนเลียบคลองสองครับ บรรยากาศแวดล้อมอัปเดตถนนเลียบคลองสองเป็นหกเลนสวนแบบนี้ครับ ผมมีทรัพย์สวยๆราคาเบาๆครับ มีทรัพย์สวยๆราคาเบาๆอยู่ตรงจัสมินนี่ฮะตรงนี้ครับ ตรงข้ามวิทยาลัยธุรกิจแฟชั่นตรงนี้ครับ ตรงข้ามตรงนี้ฮะถนนเลียบคลองสองซอยยี่สิบสามทับหนึ่งครับ มีที่ดินอยู่ในซอยยี่สิบสามทับหนึ่งเนี่ยซอยเลียบคลองสองยี่สิบสามทับหนึ่งเนี่ย สามร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบหกตารางวาครับนะฮะแปลงนี้ครับ สามร้อยยี่สิบหกตารางวาเข้าซอยไปประมาณสักสี่สิบเมตรครับ ก็จะเห็นข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ ที่ดินแปลงสามร้อยยี่สิบหกตารางวาแวดล้อมเป็นแบบนี้สีแบบนี้เข้าซอยไปประมาณนิดหนึ่งฮะ ถมแล้วที่ดินเรานะฮะราคาเบาๆครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ ถนนตรงนี้เป็นถนนพระจำยอมของพี่น้องเรานะครับเข้าซอยไปประมาณสักสามสิบกว่าเมตรครับ ก็ถึงที่ดินถมแล้วครับหน้ากว้างประมาณยี่สิบหกเมตรครับ หน้ากว้างยี่สิบกว่าเมตรครับลึกประมาณเกือบสามสิบเมตรหรือสี่สิบเมตรนะครับถมแล้ว พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองยอสามครับแวดล้อมจะเป็นเพื่อนบ้านแบบนี้ครับ ฮะสามร้อยยี่สิบหกตารางวาครับ แวดล้อมก็จะเป็นเพื่อนบ้านแบบนี้เข้ามาก็จะเห็นเลยครับเราถมเพื่อจะทำเป็นโครงการแต่เราก็ขายออกไปนะครับตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วขายออกไปราคาเบาๆครับ ท่านที่มองหาที่ดินลักษณะนี้ฮะกว้างประมาณยี่สิบหกลึกประมาณเกือบสี่สิบเมตรครับ แปลงนี้เลยครับ จะมีแนวคร่าวๆนะแต่เรารังวัดเรียบร้อยแล้วครับนี่คือหมุดมันฮะ แนวที่ดินนะฮะ แนวที่ดินเรารวมแปลงมาเรียบร้อยแล้วครับแปลงนี้เลยครับ แปลงนี้เลยครับสามร้อยยี่สิบหกตารางวาตารางวาละ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน บาทรวมแล้วประมาณเก้าล้านห้าพันบาทซึ่งไม่มีอีกแล้วราคานี้ครับ สุดบ้านเพื่อนบ้านตรงหลังคาแดงนะฮะหรือ ฝาสีแดงนะฮะฝาไม้ แปลงนี้เลยครับเป็นประโยชน์ทำอะไรได้หลายอย่างครับที่ดินแปลงนี้ครับ ท่านที่มองหาที่ดินลักษณะเพื่อจะอยู่อาศัยเป็นสำนักงานออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยเข้าออกสะดวกเลียบคลองสองต่อไปเลี้ยวซ้ายไปนิดหนึ่งก็จะเป็นบิ๊กซีหรือจะเป็นคอมมูนิตี้มอลล์เข้าออกสะดวกสบายครับแล้วเลี้ยวซ้ายก็วนทางที่จะขึ้นทางด่วนใหม่ตรง นะ นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้เลยครับราคาเบาๆครับ สองหมื่นเก้าพัน ต่อตารางวาครับ รวมยอดแล้วเก้าล้านห้าครับโอนเร็วนะฮะตัดสินใจได้เลยครับแปลงนี้ครับ โทรหาผมนะครับปฏิวัติกำจัดภัยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ชัดเจนครับแปลงนี้ครับ เห็นแล้วครับนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 แวดล้อมก็เพื่อนบ้านอยู่อาศัยเป็นพี่น้องกันนะครับ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ เข้ามาจากถนนหกเลนประมาณทักสามสิบหรือสี่สิบเมตรไม่เกินนะฮะ ประมาณนี้ครับที่ดินเราอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ข้างๆจะมีตึกเพื่อนบ้านครับ อ้าว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ